สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
พี่ก๊อฟ คุณพรชิตเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเลขานุการบริษัทซึ่งจริงๆก็เป็นเลขานุการบริษัทตาม
กฎหมาย
กฎหมายด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่ก๊อฟในฐานะที่ท่านเป็น เลขานุการบริษัทแล้วก็ได้เข้านั่งร่วมประชุมกับคณะกรรมการบริษัทอสมทในทุกครั้งนะฮะ ก็พี่ก๊อฟอาจจะมีประเด็นอะไรบางประเด็นที่มา พูดคุยนำเสนอสักนิดนึงว่าเช่นนะฮะว่า สิ่งที่หลายคนอาจจะกลัวกันนะครับว่าการเข้าไปนั่งร่วมประชุมกับบอร์ดเราเนี่ยหรือการนำเสนอเอกสารใดๆหรือว่าการตอบคำถามหรือการอธิบายให้คณะกรรมการเข้าใจได้โดยไม่ถูกตำหนิหรือว่าสามารถดำเนินการไปได้อย่างราบรื่นเนี่ยจะต้องทำยังไงเผื่อพี่ก๊อฟเราจะมีเคล็ดลับนะ
ได้ยินดีครับยินดีครับขออนุญาตนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆอสมททุกท่านนะครับ
เชิญฮะ
ก็จริงๆต้องเรียนท่านรักษาการครับว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลาที่จะทำเรื่องเสนอวาระเข้าบอร์ดเนี่ยจะต้องเกรงมากเป็นอะไรที่โลกจะแตก แล้วก็เครียดมากรอวันแบบประชุมบอร์ดด้วยใจจดใจจ่อแล้วก็บรรยากาศในการนั่งรอหน้าห้องประชุมบอร์ดนะครับถ้ากรรมการได้ออกมาเห็นจะเห็นว่าโอ้แต่ละคนเนี่ยจะจดจ้องโฟกัสกับงานที่ตัวเองต้องนำเสนอผมก็เลยต้องมี ข้อแนะนำนะครับให้อยู่3อย่างในเรื่องของการเตรียมวาระเข้าบอร์ดจะได้ไม่เป็นเรื่องที่ยุ่งยากวิตกกังวลจนเกินไปนะครับอย่างแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของการตัวเรื่องเสนอวาระเนี่ยหน่วยงานต้นเรื่องเองต้องรู้สถานะของเรื่องตัวเองนะครับว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยควรจะเข้าบอร์ดหรือเปล่า นะครับมันดูจากอะไรครับก็ดูจาก ระเบียบข้อบังคับการบริหารธุรกิจกิจการประจำวันนะครับก็เป็นไปตามที่มีมอบอำนาจไว้แล้วก็ดูไปตามขอบเขตอำนาจนั้นบางอย่างเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเสียเวลาพอมาเข้าบอร์ดบอร์ดก็จะบอกว่าเอ๊ะเรื่องแบบนี้มันอยู่ในอำนาจฝ่ายบริหารนี่นะใช่ไหมครับอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเรื่องของการเตรียมเอกสารในแง่ของการเตรียมเอกสารเนี่ยถ้าทุกคนที่เคยปฏิบัติมาก่อนจะเห็นว่ามันมีทั้ง cover sheet มีทั้งเนื้อวาระถูกไหมครับใน cover sheet นั่นเองเนี่ยจะระบุว่าจะเป็นเรื่องเพื่อทราบหรือเรื่องเพื่อพิจารณานะครับก็ให้เหตุถ้าเป็นเรื่องเพื่อทราบเนี่ยก็อาจจะต้องพิจารณาแนบเหตุผลมาหน่อยว่าให้เพื่อทราบเพราะอะไรแต่ถ้าจะเพื่อพิจารณาเนี่ยต้องอ้างถึงอำนาจในการพิจารณาเข้ามาด้วยนะครับก็เอาให้กระชับในส่วนของตัวเนื้อวาระเองนะครับมันก็จะมีความละเอียดมากขึ้นอย่างเช่นมีวัตถุประสงค์มีกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องแต่สิ่งที่ผมอยากให้เป็นก็คือว่า ช่วยทำลักษณะคล้ายๆให้มันเป็นบทสรุปไม่ต้องเยอะหลายหน้ากระดาษหรอกครับเอาแค่ว่ามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอะไรมีความเป็นมาของเรื่องให้หน่อยมีการดำเนินการในช่วงที่ผ่านมายังไงแล้วก็จนนำมาสู่บทสรุปที่ต้องเข้ามาขอมติในบอร์ดวันนี้นะครับอันที่3ก็คือตัวผู้นำเสนอเอง ตัวผู้นำเสนอเองเนี่ยเป็นหัวใจเลยครับเพราะว่า หลักๆเนี่ยทุกท่านจะเข้ามาแล้วก็เกรง นะครับแล้วก็พยายามที่จะอ่านไปตามทุกตัวอักษรซึ่งจริงๆเป็นเรื่องไม่จำเป็นครับเราแม่นในข้อมูลเราเป็นต้นเรื่องไม่มีใครรู้ดีไปกว่าเรานะครับขอให้ท่านสรุปประเด็นข้อเท็จจริงมีหลักฐานการอ้างอิงที่มันปรากฏชัดเพื่อจะนำมาสู่มติที่ท่านต้องการนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยกลับกลายเป็นว่าจากเรื่องที่ควรจะผ่านง่ายๆเนี่ยกลายเป็นบอร์ดมีข้อซักถามแล้วก็ไม่ผ่าน นะครับดังนั้นสิ่งที่ท่านต้องเตรียมตัวคือการตอบข้อซักถามด้วยการนำเสนอด้วยซึ่งเราอาจจะต้องเผื่อไว้สำหรับข้อซักถามต่อเนื่อง หรือข้อมูลแวดล้อมในเรื่องของเราอะครับเพราะบางทีบอร์ดท่านไม่ได้มีแค่คำถามเดียว นะครับท่านอาจจะมีคำถามที่ต่อเนื่องออกไปอีกดังนั้นข้อแนะนำก็คือว่าท่านควรจะหาข้อมูลแวดล้อมของเรื่องของท่านไว้ด้วยนะครับการรู้กว้างกับรู้ลึกบางทีอาจจะใช้ความรู้กว้างก็ได้ นะครับแล้วก็นำสรุปให้ตรงประเด็นพูดให้เข้าจุดนะครับโฟกัสให้ได้ว่าเรื่องนี้เราจำเป็นต้องขอมติอะไรนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากไว้3อย่างนะครับลองไปนำไปปฏิบัติดูแล้วก็อยากเรียนว่าฝ่ายเลขานุการเนี่ยเราพร้อมที่จะ support หรือให้คำแนะนำนะครับในการเตรียมเรื่องวาระเข้าบอร์ดนะครับแล้วก็ อยากให้มันผ่านพ้นได้ท่านก็ได้มติตามที่ท่านต้องการไม่ต้องเสียเวลาในการนำกลับเข้ามาเพื่อพิจารณาอีกหนึ่งรอบเนื่องจากว่าข้อมูลไม่พร้อมผู้เสนอได้ไม่ดี นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับแล้วพบกันในบอร์ดนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟครับ คือไม่อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ต้องกังวลเกี่ยวกับการนำเสนอเอกสารฮะคืออย่างน้อยเวลาอธิบายเนี่ยตอนนี้คณะกรรมการเนี่ยก็ มีความเข้าใจมากขึ้น แล้วก็เข้าใจแนวทางการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราอยู่ คือเนื่องจากโชคดีอีกจุดหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ผู้ช่วยปูนะฮะคุณกฤษณาเนี่ยก็ มานั่งรักษาการเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการใหญ่ ด้านสำนักกรรมการผู้อำนวยการใหญ่เพราะนั้นท่านก็จะนั่งเป็นผู้ช่วยเลขานุการบอร์ดโดยตำแหน่งไปด้วย เพราะนั้นเวลาคณะกรรมการสงสัยเรื่องอะไรบางประเด็นเนี่ยพี่ปูเราเนี่ยแกตอบได้หมดเลย
อืม
ตอบส่วนใหญ่จะตอบถูกด้วยนะฮะแล้วก็ตอบอย่างมีความเข้าใจ เพราะนั้นท่านที่เข้ามานั่งอธิบายแล้วถ้า จะหาเขาเรียกนะหาตัวช่วยนะ
อ่า
หันไปทางพี่ปูพี่ปูแกตอบได้เลย แล้วประธานก็มักประธานบอร์ดนะฮะก็มักจะชี้ให้พี่ปูเราเนี่ยช่วยอธิบายเพื่อความเข้าใจของทุกคนนะฮะทุกคนมีความปรารถนาดีทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็อ่านนี่เพื่อความสบายใจของทุกท่านนะฮะวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนละกัน
ได้ครับยินดีครับ
ขอบคุณพี่ก๊อฟมากครับที่วันนี้เรามาที่ซอย4นะฮะหลังธนาคารธสเนี่ยมานั่งกินข้าวกันแป๊บหนึ่ง
ครับ
ก็เอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าขอบคุณครับพี่ก๊อฟครับ
ได้ครับยินดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ